จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ C+pod ก็คือมันสามารถจะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ หรือว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟฉุกเฉินได้นะครับ ด้วยกำลังไฟสูงสุดรวม 1,500 วัตต์ คุณผู้ชมครับ นี่คือ C+pod รถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆ ขนาด 2 ที่นั่งจากค่ายโตโยต้าที่เปิดตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ขายให้กับองค์กรแล้วก็หน่วยงานต่างๆ เท่านั้นเอง หลังจากที่พี่โตหันมาเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ไฟฟ้าประกาศเปิดตัวล่วงหน้ากัน 16 รุ่นเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าคันเล็ก C+pod ตัวนี้ก็ถูกขายให้กับบุคคลทั่วไปในญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ 1 มิติตัวรถแล้วก็พื้นที่ใช้สอย Toyota C+pod เป็นรถยนต์แบบ 2 ที่นั่งมากับขนาดยาว 2,490 มิลลิเมตร กว้าง 1,290 มิลลิเมตร สูง 1,550 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 1,780 มิลลิเมตร จากมิติตัวรถจะเห็นว่าตัว Toyota C+pod ขนาดจะเท่าๆกับตัว fomm one ที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับ แต่ว่าตัว fomm one นี้ทำมาเป็น 4 ที่นั่ง แต่ว่า C+pod ทำมาแค่ 2 ที่นั่ง ดังนั้น พื้นที่ใช้สอยพื้นที่เก็บของท้ายรถถึงว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ขุมพลังระยะทางวิ่ง Toyota C+pod มากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 9.06 กิโลวัตต์ชั่วโมง ติดตั้งไว้ใต้พื้นห้องโดยสาร ให้กำลังสูงสุด 12.3 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 56 นิวตันเมตร ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด 150 กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐานของ WLTC ใช้เวลาในการชาร์จเต็มประมาณ 16 ชั่วโมงนะครับสำหรับกระแสไฟ 160 โวลต์ 6 แอมแปร์ แล้วก็สำหรับกระแสไฟ 200 โวลต์ 16 แอมแปร์ก็ใช้เวลา 5 ชั่วโมงในการชาร์จจนเต็ม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ C+pod ก็คือมันสามารถจะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ หรือว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟฉุกเฉินได้นะครับ ด้วยกำลังไฟสูงสุดรวม 1,500 วัตต์ เหมือนกับตัว Mitsubishi Outlander PHEV ที่เปิดขายในบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับภายนอกภายใน Toyota C+pod ตัวถังทำมาจากพลาสติกเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED มาเป็นรถยนต์ขนาด 2 ที่นั่ง เน้นใช้งานระยะใกล้มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายให้ใช้งานได้พอสมควร การออกแบบภายในห้องโดยสารเรียบง่ายมีพื้นที่เก็บของพอสมควรเหมือนกันนะครับ มาในโทนสีดำตัดด้วยแดชบอร์ดสีขาว ระบบควบคุมต่างๆภายในตัวรถก็นำมารวมไว้ตรงบริเวณตรงกลาง 4. ระบบความปลอดภัย C+pod ก็จะมากับระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งโดยไม่ตั้งใจ ระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบเบรก ABS EBD แล้วก็มีตัว Parking Support Brake หรือว่าระบบลดความเร็วอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วต่ำขณะจอด แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็จัดมาให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆ แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยทาง โตโยต้าก็จัดมาเต็มที่เลยนะครับ ราคาจำหน่าย Toyota C+pod ในญี่ปุ่นจะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นก็คือตัวรุ่น X ราคา 1,650,000 เยน ก็ประมาณ 484,000 บาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทย แล้วก็รุ่น G ในราคา 516,000 เยนก็ประมาณ 530,000 บาท นี่เป็นราคาที่จำหน่ายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชม ทาง Toyota ก็ยังวางขายตัว C Plus Pod ตัวนี้ในรูปแบบของการเช่าระยะยาวเท่านั้นนะครับ ไม่มีการซื้อขายขาดกันแต่อย่างใด เห็นราคาเห็นตัวรถกันแล้วคุณผู้ชมสนใจหรือว่าอยากให้ทาง Toyota บ้านเราเอาเข้ามาขายหรือเปล่าก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ